สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ทางช่องนะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่ในซีรีส์ของอาการโชว์นะครับว่า quest แต่ละ quest ในเกม Modern Warfare Call of Duty สอง เนี่ย เอ่อมันทำยังไงบ้างนะครับ วันนี้ quest ที่เราจะมาเนี่ยจะเป็น quest ที่ชื่อว่า อ่า Delivery Problem นะครับ อยู่ใน Black Mous Tier สี่ นะครับ ผมตั้งชื่อไทยเอาไว้แบบ ได้จำง่ายๆคืออะไรนะ ปัญหาวุ่นวุ่นวัยรุ่นรถบรรทุกนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราจะมาดูภายในว่ามันเกี่ยวกันยังไง โอเคได้นะครับ ทีนี้เกริ่นก่อนนะครับเอ่อ quest ตัวเนี้ยมันไม่ได้อยู่ใน map ปกติที่เป็นอัลมัสลาหรือว่าเป็นเกาะ อาชิกะนะครับเอ่อมันอยู่ใน map พิเศษที่ชื่อว่า Building ยี่สิบเอ็ด นะครับ หรือตึกเบอร์ ยี่สิบเอ็ด นะครับ การจะเข้าตึกนี้ได้เนี่ย เราจะต้องมี บัตรเข้าก่อนนะครับ ซึ่งไอ้บัตรเข้าเนี่ย มันจะโดยปกติเนี่ยมันก็จะ drop ได้สำหรับพวกตัวบอสหรือบางทีก็ drop ทั่วไปใน map นะครับ เวลาเราไปเล่น ดี เอ็ม โหมด ดี เอ็ม ซี ต่างๆ หรือว่าเราก็สามารถซื้อจากไอ้ตึก ดังที่ไอ้ไอ้ตัวตัวซื้อได้นะครับ ตัวซื้อครึ่งซึ่งมันก็ ถ้าผมจำผิดประมาณ สามหมื่น สามหมื่น นะครับ โอเค ซึ่ง ในสำหรับ patch season สองนี้นะครับที่มันต่างมันต่างไปจากรอบแรกนะ season หนึ่งเนี่ยคือบัตรหนึ่งใบเนี่ยเข้าได้แค่หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ บัตรก็จะหายไปเลย เท่ากับว่าเราต้องมีบัตรเยอะมากถ้าเกิดเราจะเข้าไปทำ quest หลายๆครั้งใช่ไหมนะครับ แต่ว่าพอ season สองเขาอัพ patch ใหม่เนี่ย ตัวเนี้ย ปรากฏว่ามันมีแค่หนึ่งใบก็สามารถ เข้าได้ตลอดเลยนะครับ แต่เราก็ไม่รู้นะเพราะว่า season สามที่จะมาเนี่ยนะครับในช่วงประมาณเดือนเมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือ สองพันยี่สิบสาม เนี่ยเขาจะปรับเป็นยังไงก็อย่าเพิ่งรีบทิ้งบัตรไปนะครับ เผื่อว่าเข้าได้หนึ่งครั้งหนึ่งรอบอีกนะครับ โอเค นะครับ ทีนี้ quest นี้มันใช่เราทำอะไรนะครับ ก็คือเราต้องไปเอาเอ่อ tracking device หรือว่าอุปกรณ์ติดตามเนี่ยเจ็ดตัว ซึ่งมันจะรวบอยู่เป็นแพ็คเดียวกันนะครับ ในถังขยะชั้นใต้ดินของ Building ยี่สิบเอ็ด เนาะสอง เอาไอ้ device เจ็ดตัวเนี่ยมาติดบนรถเจ็ดบรรทุกเจ็ดคัน ซึ่งอยู่ชั้นใต้ดินในจุดเดียวกันนะครับ แล้ว สาม ที่ยากที่สุดเนี่ย ก็คือเราต้องเอ่อ exfil หรือว่าออกไปจากไอ้ตึกเนี่ย โดยที่ไม่ปลอดเอ่อโดยที่ปลอดภัย ขอโทษขอโทษขอโทษนะครับ อ่า โอเค ซึ่งอันนี้จริงๆผมว่าเป็นจุดที่ยากสุดนะ เพราะใน map เนี่ย นอกเหนือจากว่าคุณจะต้องเจอบอทที่คุณคิดว่าบอทตรงไหนโหดๆในอัลมัสลาหรือว่าใน เอ่อเอชิกะเนี่ย ตรงนี้ผมว่าโหดกว่าสองเท่านะครับ ด้วยที่พื้นที่จำกัดและบอทเกาะหนาด้วย และยิงแม่นอีกนะครับ ทำให้เราหยบหลบอะไรยากขึ้นนะครับ สองคือมันก็จะมีคนเยอะมากใน map นี้นะครับ เพราะว่าแล้วแต่ละคนก็คือเข้ามาจัดเต็มแล้วก็พกเหมือนลูกซองมานั่นเลย ซึ่ง ไอ้พื้นที่จำกัดเนี่ยมันทำให้แบบ โอ้โห เจอคนยังไงคุณต้องเจอคนแน่นอนโดยเฉพาะเริ่มต้นเกมเนี่ย ตึกมันมีสามจุดใช่ไหมจุดอ่าสาม สามชั้นเอ่อชั้นที่สามเนี่ยยังเกิดไม่ไม่ได้นะครับงั้นตอนเริ่มต้นเกมเลยปุ๊บเนี่ยคนจะมาเกิดกระจุกรวมกันอยู่ชั้นส่วนมากชั้นใต้ดินแล้วก็ชั้นสองชั้นหนึ่งอ่าชั้นใต้ดินก็ชั้นหนึ่งซึ่งคุณไม่มีทางเลี่ยงการปะทะกับคนได้เลยนะครับผม แล้วก็อันที่น่ากลัวคือหรือว่าทุกคนก็คือเข้ามามี quest คล้ายๆกันมานี่แหละ เอาเอาของจุดใกล้ๆเดียวกันไปเจอเดียวกันยังไงคือต้องปะทะคนแน่นอนเตรียมใจไว้นะครับ เข้ามาแล้วนะครับ ปัญหาหนึ่งของ map นี้เนาะ map นี้นะ เอ่อปัญหาคือถ้าถ้าเกิด story ในเกมมันจะบอกว่าสัญญาณของ เอ่ออุปกรณ์เรดาร์ถูกรบกวนทำให้ไม่สามารถเปิด map ได้นะครับงั้นปัญหาหลักของ map นี้เวลาเข้าคุณคุณเข้าเลยปุ๊บเนี่ย คุณจะไม่รู้ทิศรู้ทางนะนะครับซึ่งต้องขอขอบคุณยูทูบเบอร์ฝรั่งท่านหนึ่งนะผมเห็นเขาทำเหมือนกับเป็นแผนที่ไว้ละนะครับซึ่งโอเคตึกนี้มันมีสามชั้น นะครับในสามชั้นนี้เนี่ยโอเคชั้นอื่นยังไม่สำคัญเท่าไหร่เพราะว่าสำหรับถ้า quest นี้นะมันจะอยู่ในชั้น ใต้ดินนะครับคุณจะเรียกชั้นสุดท้ายไงๆก็ได้นะนะครับก็วิธีการสังเกตนะครับให้คุณลองดูนะครับว่า มันจะมีทางขึ้นลงนะครับอยู่สี่จุด มันก็จะไล่ตั้งแต่ เอ หนึ่ง เนาะ บี หนึ่ง ซี หนึ่ง แล้วก็ ดี หนึ่ง นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวบอกจุดได้ว่าเราอยู่ที่จุดตรงไหนของแมป นะก็ให้ดูนี้ตลอดนะ ทีนี้ถ้าคุณสังเกตนะครับ ผมจะมีวงเล็บตัวสีเหลืองๆเอาไว้ตึกสีเหลืองๆเนี่ยที่ชั้นใต้ดินนะมันก็จะเป็นจุดที่มันมีถังขยะที่มันเป็น dead drop อยู่นะครับซึ่งเราต้องไปเอาอุปกรณ์จากตรงนี้แหละนะครับบางครั้งคุณไปอาจจะไม่เจอเพราะว่าแสดงมันมีทีมอื่นนะครับเข้ามาเอาไปแล้วนะครับซึ่งที่ผมเคยไปเอานะมันก็มีที่จุด อ่ะ ซี หนึ่ง นะครับกับตัว เอ หนึ่ง นะครับโอเค ก็อยากให้จำ map หรือว่าเปิด map นี้ประกอบเอาไว้ตอนตอนทำ quest เนี่ยเพราะมันช่วยให้เราแบบลดอาการหลงทางไปได้เยอะนะครับโอเค พอคุณเก็บ ตัว tracking device ได้แล้วใช่ไหมครับไม่ว่าจะจากจุดไหนเนาะที่คุณเกิดแล้วใกล้ที่สุดนะครับสิ่งที่คุณต้องทำคือคุณต้องมาทางฝั่งซ้ายของแผนที่นะครับก็คืออยู่ประมาณระหว่าง ซี หนึ่ง กับ ดี หนึ่ง นะครับ จะเห็นจุดที่ผมเขียนเลขเอาไว้เนาะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ตรงนี้แหละคือจะเป็นจุดที่รถบรรทุก เจ็ดคันมันจอดอยู่นะครับเราต้องเข้าไปตรงนี้แหละแล้วก็วางไอ้ตัว tracking device กดปุ่ม ที่อยู่มันจะอยู่ประมาณหลังๆรถรถบรรทุกนะครับเพื่อติด tracking device นี้เอาไว้กับรถนะครับแล้วก็จะเสร็จในส่วนของ step สอง ส่วนการแท็กติด tracking device ก็ค่อนข้างง่ายนะครับผมก็คือคุณวิ่งไปตามจุดที่ผม mark ไว้เลยเนี่ยด้านหลังรถนะครับรถบรรทุกคันที่หนึ่ง นะครับผมมีอุปกรณ์เลยเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่ามันทางคันที่สองเนาะ อันนี้คันที่สาม คันที่สี่กด F ก็ติดละง่ายๆมันก็จะค่อยมัน delay นิดนึงนะครับมา ก็มันจะขึ้นนะ ปุ๊บ ติดประมาณด้านหลังหลังรถนะครับ โอเค ห้าละ แล้วก็สองคันสุดท้ายก็อยู่ติดติดกันเลย วิ่งต่อนิดนึงไปทางประตู ดี หนึ่ง นะครับ หก เจ็ด เรียบร้อย ครบแล้วนะครับ ถัดไปคือ step สุดท้ายนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นจุดที่ยากที่สุดของ quest นี้แหละ ก็คือต้อง exfil ออกไปนะครับ โดยที่ไม่ตายนะ อ๋อ แล้วถ้าเกิด ตายตายระหว่าง map ได้นะ อย่างผมเมื่อกี้ อันนี้คือตายแล้วก็เพื่อนมาชุบนะครับ ก็ เล่นไปสักประมาณ สิบ กว่านาทีนะครับ มันจะเริ่มโผล่โผล่สัญลักษณ์ที่แบบมัน exfil เห็นไหมลองดูที่มุมนะครับ ก็ลองดูดีเพราะมันจะสุ่ม random นะครับ กระจายชั้นสองชั้นสาม อันนี้ผมเจอชั้นสามเนาะ ก็รีบมาที่จุด exfil ตรงนี้นะครับ exfil ไม่เหมือนปกตินะ ไม่ได้ฮอมารับ เราต้องกดเรียกลิฟต์นะครับ ให้ลิฟต์มารับนะครับ แล้วระหว่างนี้ก็คือต้องรอ <laughs> บอทมันก็เหมือนรู้นะ ก็จะขยันบุกมาซัดเราเรื่อยๆนะครับ ก็อย่ารีบตายไปซะก่อนนะครับ มีชีวิตรอดไปไม่งั้น ที่คุณทำมาทั้งหมดนี่ game over นะครับ ต้องทำใหม่ โอเค ทีนี้เราก็ หวังว่าจะรอดจากบอทแล้วก็ไอตัวประตูตึกยี่สิบเอ็ดนี้ก็จะค่อยๆเนี่ย ค่อยๆปิดเหมือนตอนเรารอ exfil คอปเตอร์เลยนะครับ ซึ่งถ้าเรา exfil ได้นะครับ ตัว quest นี้ก็น่าจะจบไม่น่าเป็นปัญหาอะไรนะครับสำหรับ quest Black Mous Tier สี่ นะครับ Delivery Problem เอ่อ Modern Warfare ดี เอ็ม ซี Season สอง นะครับสำหรับชื่อไทยผมตั้งให้ว่าปัญหาวุ่นวุ่นวัยวุ่น <laughs> ปัญหาวุ่นวุ่นวัยรุ่นรถบรรทุกนะครับ โอเค เรียบร้อยก็ตาม quest เลยนะครับโอเคก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับ แล้วก็ถ้าชอบยังไงเนี่ยก็อยากให้กดไลค์ไว้ด้วย เพราะว่าเดี๋ยวเวลามีคลิป เอ่อเลเวลถัดไปเนี่ยมันก็จะได้ขึ้นแนะนำให้ทุกท่านได้เจอเลยนะครับ โอเค วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ